เฮ้ยพี่ไม่ได้ร้องโอ้โห โอ้โหโอ้โห เออได้โอกาส เออ เออเอาไป เออ เดี๋ยว เหมือน
ครับ
เมื่อกี้พี่ทำของ
เฮ้ยเกิด
คอสตูมกระเด็นไปเลยอ่ะ
อะไรเกิดขึ้น อ๋อของ costume หาย
1,000 บาทไปดิ อ่ะ
ครับ
ชอบไหมครับ เมื่อกี้ก็เป็นเพลงพูดไม่คิด
พูดไม่คิดใช่ครับก็ถ้าใครที่เคยฟังนะครับมันก็เหมือนตามเรื่องราว story ทั้งหมด
ของใคร
ฮะ
ของใคร
ก็เหมือนหยิบเรื่องราวของชีวิตนะครับผมกะ
ของใคร
ของเราก็ได้อะ
ได้
คือ ในทุกๆอย่างในทุกการทำงานหรือว่าทุกๆความสัมพันธ์มันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าความไม่เข้าใจกัน
อ่า
ถูกไหมครับใครไหนมีใครเกิดมาไม่เคยทะเลาะบ้างไหมครับ ไม่เคยเลยโอ้โหเก่งมาก อุ้ยผมยินดีด้วยครับ
ไม่
นะครับทุกคน
มันเหมือนแบบว่าเราจะทำโชว์ด้วยกันเราลองเลือกช่วงอะไรกันมาบ้างดีเรารู้สึกว่าเมื่อกี้มันก็เป็นการดูที่มันก็ดู entertain ดีคือเราจริงจังมาก
ครับ
แต่ทุกคนน่าจะสนุกใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็จริงๆก็อยากจะบอกว่าเรา stage นี้เนาะเป็น stage ที่เรา relate ไปถึงเรื่องซีรีส์รักไม่รู้ภาษานะครับ
อืม
ใครดูบ้างฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
เธอ
แต่รู้ว่ารักไง แค่นี้เธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้รัก
โอ้โห้
โอ นั่นแหละครับก็
ปิดให้จบเพราะเราจะจบแล้ว
relate
ไม่ต้องแปลความหมาย
ไม่เธอกับฉัน
มีแค่เธอกับฉัน
แค่เราได้รู้กันสองคน ครับ
ก็ ซีรีส์รักไม่รู้ภาษาเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราทั้งสองคน
ครับ
เรื่องราวความรักของพี่หยาง
กับน้องภูมิใจครับ
การที่เราจะพูดชื่อตัวละครมันนี่เนาะ
เออ
จะกลัวจะหลุด
กลัวจะหลุดเออ
ก็ปิดจบไปแล้วเรื่องราวความรักของเขาทั้งสองคนนะครับมาลุ้นกันต่อว่าวิบากกรรม
ครับ เฮ้ย ใช้คำว่าวิบากกรรมเลยเหรอ
ไม่รู้พูดไปให้เขาขนลุก
อาจจะบอกว่า อะไรนะบุญที่สร้างด้วยกันเอ้ยกรรมที่สร้างด้วยกัน อะไรเมื่อชาติปางก่อน
ใช่
เฮ้ยสู่ชาตินี้
อยู่กันคนละภพ เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไม่ใช่คนละภพ
แม่ร้องไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็เข้าเรื่องจริงๆหรอก
เออจริง
ก็ยังไงก็
ยังไงก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับก็ยังพวกเรา
ครับ
ครับพร้อมเต็มงานเต็มที่นะครับแล้วก็รอดูผลงานของพวกเราต่อไปฝากทุกคนนะครับผมดูผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
ครับฝากต้าห์อู๋กับออฟโรดด้วยนะครับ
ฝากต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยนะครับ
แล้วก็ จริงๆพวกเรานะครับก็ขอบคุณด้วย
ครับ
ขอบคุณแฟนคลับที่ support พวกเราไม่ว่าจะเป็น Dino The Way แล้วก็นับดาวนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในด้อมแต่ว่าที่ follower เราคอย support เราไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับ
ครับ
จะเป็นทางปฐมภูมิทุติยภูมิหรือตติยภูมิ
สะเทินน้ำสะเทินบก
ก็
อะไรเนี่ย
ขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็รอติดตามครับผมปีนี้ Open และช่องวัน
และช่องวัน
รับรองว่า
ครับ
คุณได้สนุกสนานอิ่มเอมทั้งปีแน่นอนครับ
ครับผมก็ยังไงก็เป็นการเดินทางที่ท้าทายสำหรับพวกเราทั้งสองคนแล้วก็น้องๆอีกหลายๆคนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยนะครับฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับ แต่ว่า
แต่ว่ายังไง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเพราะเรายังเหลือ
ยังมีพี่ใหญ่ของเราอีก
พี่ใหญ่ของเรา
โอ้โห
คือโชว์เนี้ยคือคาดเดาไม่ได้เลย
ใช่
ไม่รู้เลยว่าเขาสองคนเนี่ยจะโชว์แบบไหนรูปแบบยังไง
แมง แมงมุมตอดพี่เลย
อุ้ยไม่เป็นไร ไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอชมนะผมโชว์ของพี่แจมพี่ฟิล์มกันเลย
ขอเสียงพี่แจมพี่บีมด้วยครับ